วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียกว่าเจาะไลฟ์สไตล์เนาะของคุณป้าที่มีอายุยืนที่สุดในโลก ซึ่งอ่า episode ที่แล้วเรามาคุยกันว่าคุณป้าท่านนี้ท่านมีชื่อว่าชองกระมองนะคะ คุณป้าคนนี้นะคะเขาก็เกิดที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ อยู่ทางตอนใต้อะค่ะ เป็นดินแดนที่เรียกว่าคนไทยใฝ่ฝันอยากไปเที่ยวมากเลยที่เรียกว่าโพรวองส์นะคะ เมืองที่คุณป้าเขาอยู่เขาเรียกชื่อว่าเมืองอาร์สนะคะ คุณป้าท่านนี้ก็คือเกิดในถิ่นที่เรียกว่า มีความสวยงามภูมิประเทศสวยงาม แล้วก็เป็นบริเวณที่น่าอยู่แห่งหนึ่งเลยในประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วคุณป้าคนนี้ก็เกิดอยู่ในยุคเดียวกับศิลปินของโลกเลยคุณวินเซนต์แวนโกะนะคะ แล้วคุณป้าคนนี้มีชีวิตยังไงเรามาดูกันนะคะ คุณป้าเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นยุคหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นยุคที่แบบมีความรุ่งเรืองมากที่เกี่ยวเรื่องกับศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักเขียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงละครภาพวาดหรือบัลเล่ต์นะคะทำให้หนึ่งประเด็นของชีวิตของคุณป้าคือเขาก็จะมีความสุขเพราะว่ายุคนั้นเป็นยุคที่ artist เฟื่องฟูแล้วคุณป้านั้นก็จะมีความเป็น artist แล้วเขาก็แต่งงานนะคะเขาก็แต่งงานด้วยอายุประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี แล้วก็ด้วยความว่าเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ แต่งงานก็ไม่ได้ทำอะไรคล้ายๆกับผู้หญิงไทยในสมัยโบราณนะคะ แต่งงานก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกนะคะทำให้ช่วงชีวิตตอนแรกเกิดจนถึงชีวิตแต่งงานหรือมีลูกของคุณป้าเนี่ยมีชีวิตที่เรียกว่าสบายและสบายอะค่ะ คือเป็นคุณหนูแล้วตามด้วยเป็นคุณนายที่บ้านนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าชีวิตก็ สุขสบายนะคะ ลูกคุณป้าตอนสมัยก่อนก็ยังดูสาวสวยเลยนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงนี้ แล้วการเคล็ดลับการบำรุงผิวของการที่เป็นสาวของเขานะคะ เราก็ไปแอบดูนะคะปอไปเจาะชีวิตของคุณป้าดูนะคะ ใครเคยได้ยิน Savon de Marseille ไหมคะ ก็คือว่าสบู่ของ ทางตอนใต้เมืองมักเซยของฝรั่งเศสนะคะ ก็คือว่าก็ทำมาจากน้ำมัน olive oil นะคะ คือน้ำมันมะกอก ก็คือเป็นพื้นฐานของการบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นของคุณป้านะคะเขาก็จะใช้ น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็เป็นที่ปกติแล้ว คนฝรั่งเศสก็จะมีการประประทินผิวความหอมด้วยเครื่องหอมก็เป็น กลุ่มของ ลาเวนเดอร์นะคะ ก็จะใช้กันทั่วไปมากเลยในทางฝรั่งเศสทางตอนใต้ แล้วก็เมืองอาร์สเนี่ยนะคะ ก็เป็นทุ่งลาเวนเดอร์ ถ้าใครเป็นคนเรียกว่าสาวกของวินเซนต์แวนโกะอาจจะเคยเห็นภาพเขียนของวินเซนต์แวนโกะที่เป็นรูปโบสถ์แล้วก็จะมีทุ่งลาเวนเดอร์สวยๆสีม่วงนะคะ ตรงนั้นแหละค่ะใกล้ๆกับบ้านของคุณป้าชองเคอร์มองเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะมีเรื่องที่น่าประหลาดใจมากเลย คุณป้าชองเคอร์มองก็มีความสัมพันธ์กับวินเซนต์แวนโกะคือที่ร้านของคุณป้าของคุณป้าชองเคอรองนะคะ เขาก็จะเป็นร้านขายเครื่องเขียนคุณแวนโกะเนี่ยก็มาซื้อพู่กัน เราไปวาดภาพที่มีชื่อเสียงดังระดับโลกเลยที่เป็นเป็นโบสถ์แล้วก็มีทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นไลฟ์สไตล์ของชีวิตของคุณป้าตอนเป็นวัยรุ่นคือ แล้วก็เป็นตอนเป็นสาวก็คือหนึ่งก็คือมีชีวิตที่ happy อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ มีชีวิตที่ enjoy ไม่มีความสุข แล้วการที่คนเราจะมีอายุยืนเรามาเจาะดูนะคะ อาหารที่ชื่นชอบของป้า Jeanne Calment ที่คุณป้าทานตั้งแต่ชีวิตวัยสาวจนถึงอาอายุแบบว่าจนถึงวาระสุดท้ายเลย อาหารเช้านะคะ เรามาดูว่าทานอะไรกันบ้าง ตื่นเช้าขึ้นมาคุณป้าก็มักจะทานกาแฟดำค่ะ กาแฟดำเป็นอาหารเป็นเรียกว่าเป็นอาหารเช้าหรือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยของคนในประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วกาแฟดำก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลค่ะ เป็นกาแฟดำเขาเรียกว่าเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตบวกกับขนมปังกรอบ ซึ่งทำมาจากแป้งสาลีที่ไม่ได้ขัดขาว หรือที่เราภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า rusk นะคะ เขาก็จะกินขนมปังกับกาแฟเนี่ยค่ะเป็นอาหารเช้า หลังจากนั้นอาหารเที่ยงคนฝรั่งเศสเขาก็จะกินเป็นอาหารจานเดียวอะค่ะ สิ่งที่คุณป้าชื่นชอบมากเลยก็คือเนื้อค่ะ ก็จะเป็นสเต็กเนื้อบ้าง สตูเนื้อบ้าง เนื้ออบบ้างนะคะ แล้วก็อาหารแถวทางเรียกว่าเมืองอาร์สเนี่ย แล้วมันก็ใกล้ๆกับถ้าดูนะคะจะมีแผนที่ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ มันก็จะติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มันก็จะมีธัญพืช แล้วก็มีเรื่องของเครื่องเทศที่เป็นอะไรที่เป็นเรียกว่าทำให้คนเมดิเตอร์เรเนียนมีอายุยืนยาวคือมักจะอบเนื้อหรืออบไก่ใส่ตัวโรสแมรี่ อันนี้ก็เป็นอาหารที่คุณป้าชื่นชอบที่จะทานกันนะคะ คุณป้าก็จะทานโปรตีนคุณภาพ แล้วสิ่งที่คุณป้าขาดไม่ได้คือหลังอาหารทุกมื้อนะคะ ถ้าเป็นอาหารประเภทเนื้อสัตว์ คุณป้าเขาก็จะดื่มไวน์ แล้วไวน์ก็เขาเรียกว่าคนฝรั่งเศสก็จะแบบว่าเป็นไวน์เนี่ยเป็นเครื่องดื่มประจำชาติอยู่แล้วนะคะ เขาเรียกว่าเป็น port wine คือไวน์เป็นขวดนะคะ แล้วก็หมักกันอาจจะเป็นแบรนด์หรือไม่เป็นแบรนด์ส่วนใหญ่ก็จะไม่เป็นแบรนด์ค่ะในอดีตที่ผ่านมาก็หมักแล้วก็ดื่มกัน ก็จะดื่มเขาเรียกว่าดื่มช่วยย่อยอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะ ก็คือจะดื่มไปแล้วก็รับประทานอาหารไปนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมักจะดื่มกันในมื้อเที่ยงและมื้อเย็นนะคะ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์เขาเรียกว่ามันเป็น dark side นิดนึงของคุณป้าคือว่าคุณป้าท่านสูบบุหรี่ค่ะ ท่านก็สูบบุหรี่ เอาจริงๆนะคะ หมอไปเจาะประวัติคุณป้า สมัยก่อนคุณป้าสูบเยอะค่ะ คือสูบหลังอาหารทุกมื้อเลยค่ะ เช้ากลางวันเย็นแล้วยังมีมื้อก่อนนอนคือประมาณสี่มวน แต่เนื่องจากคุณป้าอายุมากไปเรื่อยๆเนี่ย การสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ทุกคนทราบค่ะ สูบไปอาจจะมีอาการไอบ้าง แกก็ลดเหลือวันละหนึ่งมวน พร้อมกับมื้ออาหารเที่ยงหรือมื้ออาหารเย็นนะคะ และวาระที่คุณป้าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เลิกสูบนะคะ จนคุณป้าอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เพราะคุณหมอบอกว่าคุณป้าไอมากไปหน่อยละ เสมหะเหนียวละ สูบต่อไปเห็นทีจะอยู่ได้ไม่นาน คุณป้าแกก็กลัวจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน เพราะคุณป้าเขาบอกว่าเขาอยากอยู่ดูโลกให้นานที่สุด เขาก็เลยเลิกบุหรี่เมื่ออายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีค่ะ นะคะ อันนี้คือเรื่องของอาหารการกินแล้วการไลฟ์สไตล์ และอีกเรื่องนึงนะคะ สิ่งที่เราไปเจาะมาเลยคุณป้าคนนี้นะคะ ไปดูเรื่องน้ำหนัก คุณป้า Jeanne Calment ไม่เคยอ้วนค่ะ คุณป้า control น้ำหนักอยู่ประมาณสักห้าสิบกว่าๆนะคะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบกิโลคุณป้าเป็นคนไม่สูงนะคะ คนฝรั่งเศสไม่ใช่คนสูง สูงประมาณ คุณป้านี่ค่อนข้างจะเตี้ยด้วยซ้ำไป คนฝรั่งเศสสมัยก่อนสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะคะ คุณป้าไม่เคยน้ำหนักเกินห้าสิบกิโลเลย ก็เรียกว่าคุณป้าคุมน้ำหนักได้ดี หรือเรียกว่า บี เอ็ม ไอ ไม่เกินในภาษาแพทย์ในปัจจุบันนั่นเอง ก็คือเขาก็จะไม่ยอมอ้วน แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณป้าชอบปั่นจักรยานค่ะ เป็นกีฬาที่คุณป้าชอบมากเลย แล้วเชื่อไหมคะ คุณป้าคลามองเนี่ย ปั่นจักรยานจนถึงอายุหนึ่งร้อยปีเลยค่ะ แล้วพออายุเกินร้อยปีก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองทรงตัวไม่ได้ดี กลัวที่จะล้มนะคะ คือคุณป้าเคยมีอุบัติเหตุข้อเท้าหักจากการขี่จักรยาน ก็เลยเลิกปั่นจักรยานไป แต่คุณป้าก็ไม่หยุดที่จะมีกิจกรรมทางกายนะคะ คือคุณป้าเขาก็จะเดินค่ะ แล้วคนฝรั่งเศสก็ชอบเดินขึ้นเนิน แล้วก็เดินขึ้นบันได ก็จะทำให้คุณป้าเหมือนกับว่าคุณป้ามีการออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทำให้คุณป้าเนี่ยมีเรื่องของหุ่นที่ไม่อ้วนเลยนะคะ อย่างที่เราดูนะคะ ประวัติของคุณป้า Jeanne Calment นะคะ เห็นมีทั้ง dark side และสาย healthy อยู่รวมๆกัน มันก็จะมีทำให้ชีวิตของคนเราเนี่ยค่ะ เกิดความสมดุล สิ่งที่มองดูเหมือนจะเป็น dark คือเรื่องบุหรี่ แต่ก็สูบไปก็มีการเลิกใช่ไหมคะ เมื่ออายุ ยี่สิบ ปี แอลกอฮอล์ที่ดื่มไปก็เป็นไวน์ ก็ไม่ได้เป็นแอลกอฮอล์ที่มีปริมาณที่แอลกอฮอล์สูงๆ ก็ดื่มอย่างต่อเนื่องก็ทานเพื่อที่ช่วยย่อย หรือทำให้ทานอาหารได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอาหารที่คุณป้าเลือกทานก็เป็นอาหารกลุ่มของโปรตีนเป็นเนื้อสัตว์นะคะ ก็เอาง่ายก็อาจจะไม่คล้ายคนไทยนะคะ คนยุโรปไม่ค่อยทานหมูกัน ก็จะทานเนื้อวัวกับเนื้อปลาเป็นหลัก แล้วก็คุณป้าก็เออลืมบอกไปคุณป้าเนื่องจากว่าอยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสเมืองอาร์สนะคะ แถวๆนั้นเนี่ยก็จะมีผลไม้เยอะมากเรียกว่าเป็นสวนผลไม้เลย แล้วผลไม้ที่มีเยอะคือหนึ่งแอปเปิลค่ะ ที่สองคือแอปริคอตลูกพีช แล้วก็กลุ่มของพวกองุ่น แล้วก็เบอร์รี่ต่างๆ อันนี้ออกอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนาไปกระทั่งจนถึงเดือนกันยายนผลไม้ออกตลอดปี ก็คือสิ่งที่คุณป้าไม่ลืมเลยคือผลไม้นานาชนิด และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเคล็ดลับไม่ลับเลยของคุณป้าชอบสุดเลยค่ะ กินเวลาว่างช็อกโกแลตค่ะ แต่เป็น dark chocolate หรือช็อกโกแลตดำ ซึ่งจริงๆแล้วเรามาดูว่า เอ๊ะ ช็อกโกแลตมันดียังไง เดี๋ยววันหลังหมอจะมาเล่าถึงประโยชน์ของช็อกโกแลตดำหรือ dark chocolate ให้ฟัง การกินของช็อกโกแลตตัวนี้ไม่หวาน ก็จะทำให้สารในช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณป้าชอบนะคะ ก็คือเขาไม่ทานขนมจุกจิกเนาะ ตอนบ่ายเกิดอาการหิวขึ้นมาก็อาแบะ เรียกว่าอะไรนะ มีช็อกโกแลตแล้วก็กินเข้าไปทำให้อารมณ์ดีด้วย อันนี้คือสิ่งที่คุณป้าก็มีนะคะ สรุปเลยนะคะว่าไลฟ์สไตล์คุณป้าเป็นยังไงบ้าง ส่วนที่เป็น dark side ที่เราแบบเอ้ยไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่กับสาย healthy คือคุณป้าท่านสูบบุหรี่ แต่ท่านก็ค่อยๆลดละ แล้วจนกระทั่งเลิกนะคะ ลดจากสูบวันละสี่มวน มาเป็นวันละมวน จนกระทั่งไม่สูบเลยตอนอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ก็คือลดละเลิก อันที่สองคือแอลกอฮอล์ คุณป้าเขาก็ค่อยก็คือมีการดื่มบ้าง แต่ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ที่ปริมาณดีกรีของแอลกอฮอล์ไม่ค่อยเยอะ เป็นเป็นไวน์หมักอะค่ะเขาเรียกว่า port wine ไวน์บ้านบ้านนี่แหละค่ะ ก็จะดื่มไปเพื่อที่จะทำให้อาหารมันอร่อยนะคะ อันนี้คือ dark side ที่มี ส่วนอย่างอื่นที่คุณป้าทำให้เป็นแบบชีวิตเขามีความสุขคือหนึ่งเขา enjoy life ค่ะเขามีชีวิตที่ค่อนข้างมีความสุขก็เป็นความโชคดีของคุณป้านิดนึงที่เกิดมาค่อนข้างสบายไม่ทำงานอะไรมากมายนะคะ อันที่สองก็คือเรื่องของความ ไม่เครียดนะคะ คุณป้าเขาไม่เครียดก็ไม่มีมีเรื่องจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเพลงที่อยู่ในซับไตเติลนะคุณป้าทำเพลงแรปเมื่ออายุประมาณร้อยกว่าปีถึงร้อยยี่สิบปีนะชอบร้องเพลงมากเลย แล้วก็คุณป้านะคะถูก record ไว้ว่าเป็นศิลปินที่อายุเยอะที่สุดในโลกค่ะ ก็จะมีหนังนะคะที่เป็นเกี่ยวกับชีวประวัติของวินเซนต์แวนโกะคุณป้าท่านก็ได้ร่วมแสดงด้วย ก็ถือว่าเป็นทั้งดาราเป็นทั้งนักร้องชีวิตก็คือ enjoy life นะคะ ต่อมาก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ คุณป้าออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างถูกต้องเลยค่ะ คือมันการปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานมันไม่เป็นการลงน้ำหนักมากเกินไปทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของข้อต่อต่างๆในร่างกายดี อันนี้ก็เลยทำให้คุณป้าเขาก็มีความแข็งแรง หัวใจแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง ไม่ค่อยมีปัญหาก็เพราะว่าการออกกำลังกายนะคะ ที่สำคัญเรื่องอาหารที่คุณป้าเขาทาน คือนึกความว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยแป้งค่อนข้างน้อย โปรตีนค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการทานผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่ทำให้คุณป้าเขาอายุยืนนะคะ วันนี้เราก็มาเขาเรียกว่าหอมปากหอมคอของการเจาะชีวประวัตินะคะ เจาะไลฟ์สไตล์ของคุณป้า Jeanne Calmenththttps ทำให้ท่านผู้ชมหลายท่านทราบนะคะ ว่าทำยังไงตัวเองอยากจะมีอายุที่ยืนยาวนะคะ เราอยากจะเลียนแบบคุณป้า Jeanne Calmenththttps ในเรื่องของการมีไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่อยากมีอายุยืนยาวนะคะ อยากมีอายุยืนยาวที่สุดเท่าที่จะมีได้ เพื่อที่เราจะได้มีชีวิตอยู่กับคนที่คุณรัก มีชีวิตอยู่บนพื้น บนโลกใบนี้นะคะ ดูวิวัฒนาการของโลกต่อไป อันนี้คือความสุขของมนุษยชาติทุกคนอย่างที่คุณป้า Jeanne Calmenththttps กล่าวว่า ฉันอยากมีชีวิตอยู่ยืนยาว ไม่ใช่อยู่เพื่อใครบางทีคนที่คนรักฉันอาจจะตายไปแล้ว แต่ฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่อดูความเจริญของมนุษยชาติค่ะ ค่ะ วันนี้คุณหมอก็คงจะมาเล่าเรื่องของคุณป้า Jeanne Calmenththttps ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกับคุณหมอได้ใน episode ต่อไปนะคะ คุณหมออยากจะบอกว่าขอฝากนะคะ channel นี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ episode ของเราที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ Lifestyle and Buauty Holic คือไลฟ์สไตล์และความสวยงามง่ายๆ ที่ทำแล้วทำได้ทำได้จริงค่ะ
สามารถเข้ารับการปรึกษาปัญหาสุขภาพกับคุณหมอได้ที่ DRK Beauty Clinic เอกมัยซอย สาม ได้ทุกวันพุธค่ะ